มามาเป็นเพิ่งๆเลยอ่ะ อือ คุณนะ อืมคุณครับผมเอา
อุ้ยบานอีกล่ะ
แม่นบาน
โอ้เสียดายแท้
เอาแตะรุ่นนี้
เบิ่งนี่อุ้ยขา เบิ่งนี่
อือ
ป๊าดอีพอ ขาแม่
ออกคักเนาะ
อืม อุ้ย เก็บไปอ่อนซ้อนไปพี่น้องอุ้ย
สุดยอดอ่ะ
อืม
อือนี่
อุ้ย
อือ
อุ้ย
พุ่นพุ่นทุกพุ่น
อุ้ย อืม ห่มเดียวเต็มตา อืม อืม
เป็นไง งาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปานาอาพีพีเอฟซีทุกทุกท่านจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กไก่นี่ตอนเช้าๆคือเก่าจ้า
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็พามาเลาะหาเห็ดกอแดงหลวงคือเก่าเนาะ กำลังมันกำลังม่วนจ้ะพี่น้องกำลังออกกำลังการจ้า มื้อนี้ก็สิเป็นเสาร์ของวันที่ สิบเจ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพิกัดเฮากะ อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่คือเก่าจ้ะยังอยู่ที่เก่าที่เดิมเด้อจ้ะพี่น้องไปคลิปนี้ก็ลองไปลุ้นไปชมเบิ่งจ้ะว่าสาวเล็กก็ไอ้นี่แล้วก็น้องๆสิมานซ้ำใดเอื้อยก็ไปอีกผู้หนึ่งเนาะไปคนละฟังเดี๋ยวจังไปพอกันจ้า ไปลุยจ้า มา แหกแหกมานหมูแหลกแหกมานมีแต่ดอกมันบาน
แม่นครับผม
เต็มเป็นขาวๆอยู่ขาพี่น้องอ่ะมันมันมันมาถ้าสิเลือกเอาเด้อ
กดครับผม
ถึงบ่ได้เนาะ เขาว่าสาวเล็กเก็บเห็ดบ่หมด
แม่นครับผม
อันเก็บเก็บหมดอยู่เด้จากอะ แนมเบิ่งอยู่หากแต่ว่าดอกบานจังซี่ ส่วนมากสาวเล็กบ่ค่อยได้เก็บนะจ้ะก็เลย สิเป็นเก็บเห็ดบ่หมด
อืม
เดี๋ยวบ่ คือมีดอกเทาแล้ว อืม
หลายครับเนาะ
หลายแฮง
แต่ว่ามาบ่ทันเพิ่นครับผม เพิ่นบานก่อน
นี่บานหลาย ผมนี่คือจังเห็นดอกเดียวกำลังสิออกบ่ เนาะ
แม่นครับผม
อืม เห็นลามออกมาสิ
อืมครับผม
มีแต่บานๆเนาะผู้นี้เนาะ
แม่น พุ่นดอกหนึ่งบานบ่น่ะ
เอ้ย
อืออยู่ใต้ไม้ ปีปี
ป๊าด
เฮ้ย
อุ้ย
เห็ดไข่ ดอกเดียวปิ้งป่นได้เลย
โอ้สองฝ่ามือปิดบ่มิด ป๊า
โอ้ยถ้าจูมคือสิคักเนาะ
ด อุ้ย ป๊าดแข็งโปกเลย เออ
อืมว่าแม่นดอกไม้
พ่ออย่างเลย แบบจูงคือจังหน่อยแท้ มาเก็บเห็ดกอต่อ
อุ้ย สุดยอดเลย อืม
อืม
สุดยอดเนาะ
ดอกงามๆคือกัน
จูมงามแฮง บ่ผิดหวังเลย
เพิ่นถือฝนเนาะ
อืม
นี่คืนฝนตกเบิ่งนี่โอ้โหย
อู้แพ็คคู่ตัวนี้
อ้าวแม่ครูเหรอบ่เห็น
นี่
นี่อีกบ่ โอ้ยนี่ โอ
อื้ ม
ย อืม
อืม เห็นบ่
อืม ใบไม้เพิ่งซื้อป๊าด
เต็มมือเนี่ย
งามค่ะ หลักฐานผู้ใดเฮ็ด
อือ
แพ็คคู่ อืม <laughs> ลวกแล้วเพิ่นดำเนาะ
อืม
ดำแต่ว่ายามแกงก็แซ่บคือเก่าหวานคือเก่าจ้ะพี่น้อง
แซ่บคือเก่าครับผม เป็นเห็ดกอเห็ดกอหลวง
เห็ดกอดำ <laughs> ลวกแล้วดำ
บ่หื้นคือเห็ดกอบ้านเฮาเด้อครับผม
แม่นจ้ะอู้นี่ดอกนึง อืม
อืมสุดยอดเนาะ
เอาไปป่น พอกันยามเถาเนาะเฮ็ดปวกก็ได้
อืม อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นรอยเลยครับทั้งล่างเพิ่นว่า เดี๋ยวไอ้เอาข้างบนก่อน อุ้ยใส่
เป็นแถวเลย เป็นแถวเลยพี่น้องพี่
อืม
พี่
ไหลลงไปเลยโอ้
ไหนลงมาเลย
ครับผม
พี่
อุ้ย
ยอดพี่พูด พูด พูดนี่มองพูดพี่เอามาพูดน้อง
ไป
<laughs> น้องอยู่ทางล่าง ลุยค่ะโอ้ยมีแต่ขาใหญ่ๆเลย
นี่ครับผม กำลังงามเลยเนาะ
แล้วละบ่ห่วยจังแล้วไว้แต่ท่านได้เก็บอยู่ ดอกเฮ็ดใหญ่กว่ามือกำก็บ่ได้
เดี๋ยวได้ท่านี่
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
เก็บป่ะ เก็บมาเลย
<laughs> บ่เป็นหยังเป็นพันดอก
ใส่
อืมเป็นกำลังแตกขึ้นมาใหม่
ถือว่าเพิ่นออกไวอยู่เนาะ
ออกไวอยู่
โอ้ย
อืมเนี่ย ดอกใหญ่อยู่เด้อนี่
อืมขึ้นที่กระโปนพวก
เอาได้คือเก่า
ดอกมันงามเนาะ
<laughs> นี่จ้ะ
ข้างหลัง
อืมดอก เมื่อคืนฝนตกใส่เพิ่น
อืม
อืม
สอง
คือจะปล่อยให้บานได้เนาะ <laughs> เมื่อวานก็มาเอา อืม เนาะ
อู้ดอกนี้งามงาม อีกป่ะ
คนดอกเก่า อุ้ย อุ้ยขา ตันๆเลย
โอ
อุ้้ย
ย โอ้ยคือสวยงามแท้
อืม ตัวนี้
เดี๋ยว
ตัวนี้เพิ่นสีเน่าเนาะ
อืม อันนี้ดอกงามเอง งามเสมอแล้วเนาะ แต่วันนี้เพิ่นถือฝนบ่
แม่นแต่ฝนมาขึ้น
บ่ปุ๊บเลย
มือแหงเต็มหน่อย กำเต็มมือปูรูเลย
ไปไป
ย่าง ย่างตะเลิด น้องเอ้ย โอ้
สุดยอดเลยครับผม
หมาเต็มตาละ
อีกวะเคลียร์อีกวะเคลียร์ยังเลย
เชียร์ตัวนี้ไปต้มตัวนั้น
มาลงมาเก็บรางก่อนหัวสีซัก เบื้องพื้นดันขึ้นขึ้นเลย
นี่ เพิ่นอยาก
พลัง
เพิ่นอยากตีแท้
พลังหลายแฮะ
มีอะไรบ่อาย ไปลวกแล้วบ่งามเนาะ โอ้ย เสียดายค่ะ ดอกหน่อยเป็นหลุดแล้ว
จุปุ อุ
โอ้ย
้ย
อ่า
เด็กอยู่ใต้ใบตองนั่น
โอ้ย บ่เห็นเลย อืม อืม ฝนตกใส่ดิน อืม ผมเหนียวเต็มตา โอ้ยเป็นลามค่ะ
อืม ตัวนี้ไหม
โอ้โห
ทางขี้ดิน
ไม่ได้นี่ตอไม่ โอ้ยเอาออกจังได๋อ้ายเอาออกบ่ได้ดอก
เอาละ
อื้อสร้างเพิ่น ตอไม่เอ้อบ่เอา เอาออกยาก อืม อุ้ยเกือบเหยียบด้วยนี่ อืม อืม อุ้ย
อืม
โอ้โอ้ โอ้
อืมอืม
มือ หัวสิซัก นี่ อุ้ยหัวหลุด
นี่ อีกดอกหนึงครับผม
หมู่ว่านก็มาคือจังบานคักบานแน่แท้ โอ้ย เลือกเอาตัวงามๆบานงามๆกำลังบานใหม่
แม่น
ตัวนี้บ่เอา แต่ทองขาวเหรอ
เอาไว้เพิ่นมีเชื่อแล้วเราก็เก็บมาเก็บรอบหน้าครับผม
แม่นจ้ะ แม่น เพราะว่าทางนี้เพิ่นก็บ่เก็บดอกบานเนาะ
แม่นครับผม
คันบานเฮาอึดเฮ็ดก็เก็บอยู่ดอกบาน บานนี่
โอ้เสียงเพิ่น
เสียงเพิ่นหัก ดอกนี้จงไว้เด้อจ้ะ ตาที่สองของเรา นี่ อาจสิได้ใส่กระท่อหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
นี่ดูนะ เอา ใครมาทำร้าย
ขาเพิ่นใหญ่ไหลปลาดังจบๆเลย พุ่น เห็นแต่หลังแดงๆแวบๆ
หลังเต่า
ได้ปะ
บ่ได้บ่นี่ ได้เยอะ โอ้ยบ่ได้ไปลวก
อืม
โอ้สองตัวนี่ อืม บ่ได้อายไต่ทองดำ มามามาเก็บอย่างต่อเนื่อง
เอาเลยครับผม
ฝุ่นอีก อืม โอ้ยเป็นคือหมวกเลย อืม ตัวนี้ง่ายๆ
ได้ปะ
ได้บ่จ้ะ ได้อยู่
มาก่อน ตัวนั้นดิ
ดอกกำลังพอดีกินเลย
เอาไปผัดก็สิแซ่บถ้าเป็นดอกจุ่มๆนะ
ผัดแบบคล้ายๆเห็ด เห็ดดำเนาะเห็ดผึ้งดำ
แม่น ฟังเสียงเพิ่นจับๆไหม
จับจับ อืมขาเนี่ย โอ้ ต้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวฉันได้สีเหยียบมันใบตองนะ
นี่นี่
อืมดอกใหญ่ไหม โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อืม
อย่างงาม แม่ลูก มดแดง
อืมแต่มดแดงนี่ก็มีอะไรปะ โอ้แม่นดี
แมนอีหลีสอง
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็สิอยู่แต่กับเห็ดกอเด้อครับผม
แม่นจ้ะ อุ๊บอืม อืม ปิ่งไหวหอมหอมดอกบานเพิ่น อือ พ่นนี่น้องมาเก็บหมู่วานได้นี่ ยังบานได้เนาะ
แม่น สิได้ซุ่มไข่เพิ่นขึ้นใหม่เนาะแป๊บเดียวมันก็
จวดจ้าด
แม่น ยัง
ยังจ้า อืม นี่ดอกนึง นี่นะคะอ่ะ
จุดๆ
ปั๊บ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 
โอ้โห
พี่พี่พี่ ใบไม้เป็นเพิ่งๆลูก โอ้ย โอ้ยมันจะดอกงามๆพุ่นน่ะ
สุดยอดสุดยอดครับผม
พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นพุ่นไตใบไม้แม่นมืด
แม่นเบิดครับผม
สิแนมยากแน่เดี๋ยวเก็บให้เบิ่งเลยจ้า ดอกนี่อะไรบ่ อุ้ยแม่ง พาดหมูนี่ อืม
อืม นั่นครับ ครับผม
ไปเลย ใจเย็นๆนะคะ
เดี๋ยว
ดอกนี้เอาได้อยู่ ก็แล้วนะ ข้าเจ้าย่างมากมันข้าเจ้าบ่ได้แนมลงมาเนาะ
อืม
ย่างไวไวไว โอ้ย น้องเก็บอยู่หลุม โอเค
อืม ผมนี่ครับผม
นี่เพิ่นต่อลงมาจากเทิงๆนี่ โอ้แต่ดอกขาว
ได้ได้
ไหนอยู่
เอาตัวนั้นก่อน
จ้ะ
เอาตัวนั้นให้ก่อนเนี่ย
เฮ้ย
งามแท้
โอ้ยเกือบเหยียบอ้าย นี่ มาเด้อ บ่ฟาวดอก
ถึงๆครับ ถึงๆได้ป่ะนี่ เน้นเบิดเลย
จะเอ๋โอ้ย คือจังหลง มา โอ้แต่ดอกขาวๆ
พุ่นพุ่น มามา เป็นเพิ่งๆเลยอ่ะ อือ คุณนะ อืมคุณครับผม อ๋อ
โอ้ยบานอีกละ
แม่นบาน
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมเมื่อวานเราบ่ได้ลงมาเนาะ
น้องบ่ได้ลงมา น้องเพิ่นมักลงอยู่ลุมเด้น้องบ่ลงมาโอ้ยตัวนี้เอาบ่ได้
ว่า อืม บ่ได้บ่ได้ นี่โอ้ยบ่นี้มัน
พี่พี่
ใส่
บานทิ้งหมด โอ้ยเอาบ่ได้ โอ้ย
บ่ได้
เสียดายแท้
เอาแต่รุ่นนี้
เบิ่งนี่โอ้ยขา เบิ่งเนี่ย
อือ
ป๊าดอีพอ ขาแม่
ออกคักเนาะ
อืม จ้ะ อุ้ย เก็บไปอ่อนซ้อนไปพี่น้องโอ้ย
สุดยอดอ่ะ
อืม
เฮ้ยนี่
อุ้ย
อือ
อุ้ย
พุ่นพุ่นตู้พุ่น
อุ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ท่านนี้ก็ แม่นอยู่
อืม
อืมอืมปวก
อืมปวก
อุ้ยเพิ่นหนาวครับผมโอ้เพิ่นบาน
นี่มันเป็น
อู้เป็นสันๆเลยครับ
อืม ดอกนี้ได้อยู่ มันอยู่ไกลปวก อืม อืม อืม
ดอกใหญ่ครับเนาะ
อืมเนียนจ้ะ ลามมาเป็นแถวเลย อืม
เป็นได งาม และก็งาม
อืม
ครับผม
อืม ไหลลงมาเป็น
แม่น
เวิร์ เวิร์ใหญ่พู ลงมา
พูนครับ จากข้างบนลงมาเลยครับผม
อืมทุเรียนลงมา
แม่นไหลลงมาเลย
อืมสุดยอด นี่พี่น้องโอ้ย หมู หมูใหญ่ เวิ้งเวิ้งใหญ่
ดอกใหญ่สำเนาะ
เดี๋ยวสเล็กสิไปเปลี่ยนใส่กระท่อ
ใส่กระเทาะ
เพราะว่าอีกกระตาหนึ่งก็เต็มจ้า ก็สิได้มาลุ้นคลิปใหม่ต่อเนาะ
แม่นครับผม
อืออลังการ
เลี้ยงยากเพราะว่ามันใหญ่
แม่น เดี๋ยวเลี้ยงใส่กระท่อ
แม่นครับผม
ไป
ไป
ขึ้นไปทึ่งๆ เหลือกระตาพี่น้อง มื้อนี้เหลือกระตา สุดเทื่อนี่ได้เต็มพอดีเนาะสองกระตาได้เต็มได้เต็มดัวพอดี
แม่นครับผม
ประมาณสี่ห้าโลอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับ
จะดอกจูมงามๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ อ่า อุ้ยใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวสิบ่มีกระตาใส่อีก พาดงามโพดโพอลังการพี่น้อง ดอกบานก็แยกออก ดอกบานก็หนาหนาพี่น้อง อืม เอาไว้ก่อน เฮ็ดจังใดล่ะสิแบกลงได้อ้ายผู้ก็บักอย่างสูง
ได้ได้สู้ๆครับผม
สูงแม่นบ่
แม่นครับ
ผู้สูงสูงเด้อจ้ะตัวนี้ขึ้นมาผู้สูงเมื่อวาน อืม อลังการอลังการพี่น้อง เอ้าจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กไก่นี่ก็สิขอตัว ปิดคลิปนี้เนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวสาวเล็กสิไปลุ้นต่อกินข้าวเว้นกินข้าวเที่ยงก่อนจ้าตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ขนาดมาแต่เช้าเพราะว่า ย่าง
มันปีนขึ้นปีน
ผู้ ต้องใส่เวลา
ปีนปีนลงๆเนาะ
แม่นต้องใส่เวลาหลายจ้ะพี่น้องอาจจะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยหมานเหลือตา
แม่นครับผมบุญของสองบ่าวกันครับผมหมานคือกันครับ